ตอนนี้องค์หญิงก็กวาดบ้านอยู่นะ องค์หญิง
ก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อย
ก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยนะครับพี่ๆครับ แต่อาการก็ดี ขึ้นมามากพอสมควรแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้านาทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับพี่ๆก็ในวันนี้นะครับผมเนี่ย จะมาอัปเดตอาการของ องค์หญิงที่ โดน ลูกกระสุนปืนในวันนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้อาการเขาจะเป็นยังไง ผมก็จะไปอัปเดตให้พี่ๆ FC เนี่ย ได้ รับฟังนะครับพี่ๆครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับ แล้วก็หนึ่งแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ๆครับโอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวแล้วเนี่ยเดินลงไปดูอาการขององค์หญิงกันนะครับพี่ๆว่าอาการขององค์หญิงเนี่ยเป็นยังไงนะครับพี่ๆครับโอเคครับ ไปลุยกันครับพี่ๆท่านเนี่ย น่าจะดีขึ้นมามากแล้วนะครับพี่ๆครับ องค์หญิงครับ องค์หญิงครับ ตอนนี้องค์หญิงก็กวาดบ้านอยู่นะ องค์หญิงหายดีแล้วเหรอครับ
หายแล้วก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อย
ก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยนะครับพี่ๆครับ แต่อาการก็ดี ขึ้นมามากพอสมควรแล้วนะครับ องค์หญิงทำความสะอาดบ้านเหรอ
ใช่ เจ้าเอาขยะไปทิ้งดิ
ได้ครับ ผมเนี่ยไม่สามารถให้พี่ๆ FC เนี่ย ดูแผลได้นะพี่ๆ ถ้าเจอแผลแล้วเนี่ยมันจะติดแดงนะ ผมให้ดูไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่าลงเนี่ยคนดูยังดูไม่เยอะนะครับ ใครที่ดูทันก็จะเห็นอยู่นะ คลิปมันติดแดงซะก่อนนะ ผมก็เลยไม่สามารถให้ดูแผลได้ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะนำขยะไปทิ้งให้องค์หญิงก่อนนะ เดี๋ยวผมมานะครับองค์หญิง โอเคครับพี่ๆไป องค์หญิงก็อยู่ไม่นิ่งนะ เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ทำนู่นทำนี่ก็แก๊กๆนะครับ เจ้าเหมียว ตอนนี้องค์ราชาเนี่ยกลับไปรบต่อแล้วนะ พี่ๆ พอถ้าไม่มีท่านอยู่ที่เมืองลับแลเนี่ยเดี๋ยว จะแพ้เอาได้นะครับ ท่านก็เลยต้องจำใจ กลับนะครับ เดี๋ยวทิ้งตรงนี้เลยเนาะพี่ๆ โอเค ไปครับพี่ๆ FC ไปพูดคุยกับองค์หญิงกันนะ ไปถามไทย บรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้นะพี่ๆ ควันก็เริ่มน้อยลง เล็กน้อยแล้วนะครับ องค์หญิงครับ วอร์ม อย่ามายุ่งองค์หญิงเดี๋ยว มาทำอะไร
หากุญแจรถพี่
อันนี้องค์หญิงจะทำอะไรต่อครับ
ถูพื้น
ถูพื้นเหรอ ท่านหายดีแล้วล่ะใช่ไหมก้มไหวแล้วใช่ไหม ผมถูกให้เปล่า คือท่านก็ทำก็แก๊กๆนะครับพี่ คือถ้าผมแบบเปิดแผลให้ดูได้เนี่ยผมเปิดแผลให้ดูแล้วนะพี่ๆ แต่แผลขององค์หญิงเนี่ย
ไปตักน้ำมาดิ
มันเปิดแล้ว มันจะติดแดงนะ นี่ครับท่านถือมือถือให้ผมนะ
โจเก
ฝาปิดมันอยู่ไหน
อาขวบบะบะ ทำมา
นี่ครับ
ถือข้าจะไปเอาน้ำยาถูพื้น
องค์หญิงซื้อมาแล้วเหรอ
ข้าซื้อเป็นที่ไหน มีที่บ้านเจ้าอยู่แล้วไง
อ๋อของแม่ผมอะนะ มันใช้ยังไงครับพี่
แบบนั้นนะ
อืม พอแล้วครับท่าน อ๋อ เดี๋ยวผมจะต้องขึ้นไปหาองค์ราชาอีก เพราะตอนเนี้ยองค์ราชาต้องรีบไล่มันอะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะยอมถอยไปดีๆหรือเปล่า องค์หญิงคิดว่าไงครับ
ข้าก็ไม่รู้
ก็ต้องรอดูอีกทีนะพี่ๆแต่ตอนนี้อาการองค์หญิงก็ ดีขึ้นเยอะนะครับพี่ๆทำงานตามอัธยาศัยได้ปกติแล้วนะครับทำแบบ กุ๊กกุ๊กแก๊กได้นิดๆหน่อยๆแล้วนะครับถูบ้านกวาดบ้านนะ ผมไม่ได้บังคับให้ท่านทำนะท่านทำเองนะครับ เพราะไม่มีคนทำหยอกเล่นนะครับ นี่นะพี่ๆฝีมือการถูบ้านขององค์หญิงก็ไม่ธรรมดานะ skill ขั้นเทพเลยนะครับสอนรอบเดียว ปาบปาบ นี่ เป็นไงครับพี่ๆ ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ ดู เดี๋ยวไว้มีโอกาสแบบแผล ไม่มีเลือดนิดๆหน่อยๆแล้วผมจะเปิดให้นะเพราะว่าตรงนี้มันพันผ้าก๊อซไว้ มันเปื้อนเลือดนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวยังไงผมก็จะให้พี่ FC ดูอีกทีหนึ่งนะครับพี่ โอ้ ไวจัด ก็ตอนนี้นะองค์ราชาก็ยังมีอาวุธไม่ถึงมากเพราะพี่ FC หลายๆท่านเนี่ย ยังซื้อแบบผ้าถุงท่านไม่หมดนะองค์หญิงครับ องค์หญิงมากางผ้าถุงให้พี่ FC รับชมหน่อยได้ไหมครับ องค์หญิง นี่นะพี่ๆผ้าถุงที่ผมเนี่ยจะนำมาขายนะครับเพื่อนำเงินทั้งหมดเนี่ยไปซื้อมีดนะครับพี่ๆเพื่อไปรบ กับฝ่ายตรงข้ามนะครับผ้าถุงทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้เย็บปิดให้นะ พี่ๆจะเอาไปทำเป็นอะไรก็ได้นะกระโปรงก็ได้เสื้อก็ได้นะครับ ยังสวยอยู่นะพี่ผืนละ750 บาทนะครับปกติเนี่ย900นะพี่ๆ นี่นะครับผืนละ750ทั้งหมดนะใครที่สนใจก็ ติดต่อมาทางเพจ Facebook นะครับเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับพี่ๆผู้ติดตาม 1,500 คนนะครับ นี่นะครับ แต่ละผืนเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะ สวยมากนะครับ มีทั้งหมด5ผืนเองนะพี่ๆ ก็ฝากพี่ๆ FC อุดหนุนกันด้วยนะ จะได้มีงบในการไปซื้ออาวุธนะองค์หญิงนะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะพี่ๆ ก็หลายๆท่านเนี่ยคงจะยังสงสัยว่าองค์หญิงเป็นอะไรถึงจะต้องอัปเดตอาการ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นสถานการณ์ นะครับตอนที่เราสู้รบกับ ข้าศึกนั้นนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้พี่ๆ FC ได้รับชมนะครับว่าสถานการณ์เนี่ยเป็นยังไงถึงองค์หญิงเนี่ยโดนยิงนะครับคลิปก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆนี่นะ โอ๊ย โอ้ย เฮ้ย ท่านครับองค์หญิงโดนยิง ท่านองค์หญิงโดนยิง ครับพี่ๆสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้านาทุกท่านเลยครับตอนนี้ผมอยู่กับองค์หญิงนะครับพี่ๆซึ่งตอนนี้ผมและองค์หญิงเนี่ย เราเนี่ยจะเดินทางไปช่วยองค์ราชานะครับซึ่งตอนนี้เกิดสงครามขึ้นนะครับ มีข้าศึกเนี่ยบุกมาจะแย่งเมืองลับแลไปจากท่านนะครับตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้มันส่งพลกำลังมาน้อยมาก และท่านเนี่ยได้ส่งจิตไปหาองค์หญิงนะครับองค์หญิงก็อธิบายให้ผมประมาณนี้นะ พี่ๆคือตอนนี้ข้างล่างเนี่ยรบกันสนั่นเลยนะครับพี่ๆครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง นะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบเดินทางไปตรงจุดที่ท่านเนี่ยบอกองค์หญิงมานะครับพี่ๆครับ ซึ่งมันยังโจมตีเนี่ยไม่ถึงเมืองลับแลท่านเนี่ยใช้จิตสัมผัสได้ก่อนเลยไปดักมันก่อนนะครับพี่ๆทำให้เกิดสงครามกันในจุดนั้นนะ พี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางลงไปนะ องค์หญิงเดินระวังนะครับ ทางค่อนข้างลื่นมากนะครับพี่ๆ อ๋อ ล้มนะทางลื่นเป็นแบบเข่าชันเลยนะพี่ๆดู ไป ไปครับพี่ๆ ท่านหญิงระวังนะครับ ป่าเนี่ยค่อนข้างที่ ได้ยินเสียงคนตะโกนยังครับพี่ๆได้ยินแล้วนะ ผมยิงเดินระวังหน่อยนะครับ โหรอยทางสัตว์ป่าเตียนจัดเลยนะครับพี่ แถวนี้สัตว์ป่าน่าจะเยอะนะครับ หญิงระวังหน่อยนะครับ โอ้ธรรมชาติที่นี่ ยังป่าเขียวขจีอยู่เลยนะแถวบ้านผมไฟไหม้ป่าแล้วนะครับ ไปพี่ เราค่อยไป ผมยิงทันระวังนะ เข้ามันชันนะพี่ๆแล้วก็ใบไม้ผมแบบนี้มันลื่นนะครับ ไปครับ ก็พี่ๆครับตอนนี้ผมและองค์หญิงเนี่ยได้นั่งพักกันตรงนี้อยู่นะพี่ๆเดินมาก็ไกลแล้วนะท่านนะยังไม่ถึงเลยนะ ก็เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะขอตัวนั่งพักก่อนนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกันต่อ นะครับพี่ๆดูสภาพอากาศตรงนี้เนี่ย คือเย็นมากนะเย็นกว่าบ้านผมอีกนะครับพี่ๆ โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ย จะเดินทางกันต่อแล้วนะพี่ๆนะฝากติดตามไว้ด้วยนะครับไม่รู้ตอนนี้เหตุการณ์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ๆไป จริงๆตอนนี้เหมือนเราจะได้ยินเสียงสั่นกันแล้วนะ พี่ได้ยินไหมครับ ตอนนี้เหมือน โอ้ย ผมยิงหม้อก่อนเร็ว มันยิงปืน โอ้ย เฮ้ยใช่ด้วย เฮ้ยนู่นไง จองจองแน่จองจอง ท่านครับเป็นไงบ้าง อุ้ยไหน เฮ้ย ท่านระวัง ใจชีใจลีลองพ่องลายชี เฮ้ย แล้วป้าเขาไปไหนวะ ป้าคนที่เราส่งมาองค์หญิง เฮ้ย ท่านระวัง เอาก็ใจตะลุควายเบอร์พังละ ป้า โอ้ย ทางไหนองค์หญิงมอบลง เฮ้ยมันยิงปืนทางไหนวะ จองจองนะ ท่านระวัง คือมันจะมาแย่งเมืองลับแลไปจากท่านนะครับพี่ๆ นี่ไปไหน โอเคค่อยๆเดินมา จับมือผมไว้ ใครวะใคร เฮ้ย มันไปแล้ว อุ้ย มันไม่ได้มีคนเดียวองค์หญิง เฮ้ย ใครวะ
จอย
อุ้ยมันยิงปืนใหญ่ครับพี่
ตั้งสติดี
มันยิงปืนใหญ่ครับ
ๆระวังด้วย
มันไปทางไหนหรอวะ ท่านเป็นไงบ้างครับ ท่านเป็นไรเปล่า
อันนี้
ฮะ
นิดหน่อย
เอาท่านเอามีดผมมาด้วย ที่ผมให้ท่านไว้อะนะ
เอ๊ะ
มันไปไหนแล้วครับ
มันไปข้างล่างแล้ว
องค์หญิงระวังโดนใบช้างรองนะ อุ้ย องค์หญิงหมอบลงก่อน หมอบลงก่อน
เจ้าเบิร์ดระวังมันมีระเบิด
มันมีปืนด้วยใช่ไหมครับท่าน
ใช่ เจ้าอยู่เฉยๆนะ
มันมีระเบิดนะครับพี่ๆมีปืนใหญ่ อุ้ย ผมว่าไม่ใช่ละ
ได้ยินเสียงมันไหม คนนู้นคือฝั่งของข้าเอง
ป้ามานี่
เฮ้ย
ท่าน
หมอบไว้เจ้าเบิร์ดหมอบหมอบ
ท่านจะไปจัดการอีกรอบนึงครับ เป็นไรเปล่า เหมือนอะไรเชียร์ องค์หญิง เฮ้ยเดินมา
ไหนเดี๋ยวมันจะระเบิดไปโดนข้า
ค่อยเดินครับท่าน เดินตามหน้าผมเดินตามหลังผมไว้ ป้าเป็นไรเปล่า พี่ป้าเหมือนเขาจะโดนสะเก็ดระเบิดเปล่าไม่รู้นะพี่ มี เฮ้ย เฮ้ย ป้า ขาป้าเลือดไหลโดนระเบิดเหรอเฮ้ย ท่านระวัง ฮะ
ระวังเจ้าเบิร์ด
ท่านยังไงครับ มันไปไหนแล้วครับท่าน
เดินตามข้ามา เดินตามมาเจ้าเบิร์ด
เฮ้ย เบล องค์หญิง ระวัง เบล จะมายืนเมืองลับแลทำไมวะ
มาดูนี่เร็ว
อะไรครับท่าน ที่พักพวกมันหรือเปล่า คืออะไรครับ
นั่น กระต๊อบของพวกมัน
กระต๊อบโจรหรือว่ากระต๊อบใครหรือเปล่าท่าน
ข้าว่าน่าจะเป็นกระต๊อบโจร ระวังระวังตัวกันด้วยนะเจ้าเบิร์ด
ท่านมาถึงรังมันเลยเหรอครับ ผมว่าน่าจะเป็นของคน แถวนี้หรือเปล่าเขามาทำไร่ตรงนี้หรือเปล่าท่าน นี่คืออยู่ในป่าแบบ ป่าใหญ่เลยนะพี่ๆมันจะมาลอบ ทำร้ายท่านเลยนะครับ ดูดิพี่ๆ ท่านไปทางไหนแล้วไปทางไหนแล้ววะ
ระเบิดมันอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลีดองเนี่ยเออเนี่ยเจนจะล็อกเข้าไปมีเซอร์ชี ใจชีแค่ ใจน้องให้ชีแค่ ป้าดูองค์หญิงไว้ด้วยนะ ดูแลองค์หญิงไว้ด้วย ท่านระวังนะ ใจลีลองพ่องลาแค่ ท่านระวังตัวนะครับ มันหนีไปแล้ว
เอาจะหนีข้าไปไหน
เหมือนมันจะยอมแพ้ป่ะท่าน
ไว้เผาทีละไว้เบอร์ละเผานะ
ท่านระวัง
ระเบิด
โอ๊ย อะไรครับท่าน
ระเบิด
โดนท่านเปล่า
ไม่โดน
เฮ้ยผมยิงโดนอะไรเปล่าเฮ้ย ยิงไงวะ มันไปไหนแล้วท่าน
เบอร์ยาว เบอร์ยาว
มันไปทางไหนแล้วครับ
มันลงไปข้างล่างแล้ว
ตามหรือเปล่าครับ
ไม่ต้อง บางทีมันอาจจะมากันหลายคน
ดีที่ท่านส่งจิตไปหาองค์หญิง
พวกมันไม่ได้มาคนเดียว
มันไม่ได้มาคนเดียวนะพี่ เฮ้ย นี่ช่วยได้คีย์ชีกันเหรอ เฮ้ยมันอยู่นู่น มันจะโดนท่านฟันวะ มึงยอมแพ้แล้วเถอะมึงครองเมืองลับแลไม่ได้หรอก เฮ้ย มันถอยแล้วนะ ท่านฟันมันเลย ดองยังจอง
ยังยังดอง
มันโดนฟันนะ มันโดนแทงนะพี่
มีดมึงเหรอ เอาไปกิน
เฮ้ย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  มันไม่เป็นไรเลยเหรอวะ
ไม่ต้องกลัวเจ้าเบิร์ดมันเจ็บแล้ว
เหมือนมันจะหนีแล้วนะพี่ เหมือนมันหนีแล้วนะท่าน เหมือนมันหนีไปทางนู้นแล้วนะครับ โอ๊ย เป็นไรไหมท่าน
ไม่เป็นไร
มันโยนมาเหรอ
ใช่ ดีนะ ข้าใช้วิชาทัน เจ้าเบิร์ดระวัง
มันไปทางไหนแล้วท่าน
ระวังตัวเจ้าเบิร์ด
ครับ เบอร์อ่ะเบอร์ควายเบอร์แล้ว
เจ้าเบิร์ด
อ๋อ มันโยนอะไรมาวะ ท่านเป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร โอ้เจ้าน้องนะ
เบอร์อ่ะ ท่านไปดูมัน มันไปไหนแล้วครับท่าน ระวังตัวนะครับ มันไปทางไหนเราไม่รู้นะพี่ๆ รีลงแค่ ต้องคอยระวังตัว พี่ๆครับ ขอนอกเรื่องนิดนึง นู่นเจอดอกมะม่วงป่าไหมครับ เต็มเลยนะครับ ไปครับท่าน มันไปไหนละ ไปทางไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะท่าน หายไปไหนแล้วไม่รู้ครับพี่ๆ หายไปเลย อยู่ต้นไม้หรือเปล่า มันจะหลอกล่อให้เรามาในนี้หรือเปล่า ท่านระวังนะ เฮ้ยท่านยังไง องค์หญิงถอยเร็ว มันแอบ องค์หญิงระวัง ผมเกือบ แบบเสียท้ายมันอ่ะดีองค์ราชาก็ผมเจอทัน ท่านระวังนะครับ ควายเบิร์ องค์หญิงมานี่แล้วเตะครัว ระวัง โอ้ย เฮ้ย ท่านครับองค์หญิงโดนยิง ท่านองค์หญิงโดนยิง องค์หญิงเป็นไรหรือเปล่า องค์หญิงโดนยิงที่ท้องครับท่าน
เอาเด้
องค์หญิง ทำใจไว้ก่อน ห้ามเลือดไว้ก่อน องค์หญิงโดนยิงที่ท้องครับท่าน
ตรงไหน
ป้ามาดูแลองค์หญิงเร็ว
อย่าเพิ่งจะเบิดเอาสมุนไพรอุดก่อน เอาไปอุด
อย่าพยายามอย่าขยับตัวเยอะป้า
เอาไปอุดเร็ว
มันยิงโดนองค์หญิงองค์หญิงนั่งแอบตรงหลังต้นไม้ก่อน ไม่ลอง องค์หญิงไหวไหม มันยิงนัดสองมาพี่ๆ ขออนุญาตดูแลองค์หญิงไหวไหมครับ องค์หญิงไหวไหม
แกก็
ครับ เดี๋ยวผมพยุงองค์หญิงไปแอบตรงนู้นก่อน
คือจะขึ้นมากันเรื่อยๆแล้ว
ท่านก็เดี๋ยวดองเนี่ย องค์หญิงค่อยๆป้าถือนี้ผมหน่อย
ไอ้มาเสียก็
เดี๋ยวชูแต่ละ
ทำอะไรลูกกู
ป้าไปดูแลองค์หญิงก่อน ไปดูแลองค์หญิง พี่ เดี๋ยวไปเจอกัน EP 2นะครับ